สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะล่าสุดนะคะนกก็ได้เข้าไปดูข่าวนะคะของเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเนาะพร้อมๆกันนะคะว่า ข่าวที่พูดถึงลุงหรือว่าคดีของน้องนะคะ จะเป็นอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันเนาะ โดยมีคุณสรยุทธ์นะคะ แล้วก็ไบรท์นะ พี่ไบรท์นะคะ อ่านข่าวเนาะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ
ฆาตกรรมน้องชมพู่นะครับ มีประเด็นที่น่าสนใจเรานำเสนอไปแล้วในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ก็คือ เช้าวันนี้มีการรับขวัญกันทั้งสองฝากฝั่ง
ค่ะก็คือ
ผมขออนุญาตเรียกอย่างนั้น
แม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงพล
คือไม่ได้ต้องการให้เกิดความแตกแยก แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศอย่างนั้นจริงๆที่บ้านแม่น้องชมพู่อย่างที่เรานำเสนอไป ก็จะเป็นชาวบ้านกกอก
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะที่มาให้กำลังใจ
โดยไม่มีครอบครัว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแท้ๆของแม่น้องชมพู่ ซึ่งก็คือพ่อของป้าแตนด้วย
ค่ะตาชาญ
ตาชาญพ่อของแม่น้องชมพู่หรือตาของน้องชมพู่เนี่ย ไปอยู่ที่งานของ
ลุงพล
นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะฮะ มันก็จะเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้ ขณะที่มุมของลุงพลก็แน่นอน ก็จะมีชาวบ้านกกอกส่วนหนึ่ง ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อกับแม่ของลุงพลเอง แล้วก็ครอบครัวของน้องชมพู่ รวมถึงยูทูบเบอร์
ค่ะ
แล้วก็แฟนคลับ บรรยากาศเป็นอย่างนี้ อย่างที่เรานำเสนอไปเนี่ยนะ มันมีความคืบหน้าก็คือเมื่อวานนี้ แม่น้องชมพู่เนี่ยพูดถึงความเป็นกังวล เพราะว่า ได้เห็นบรรยากาศที่มีการไต่สวนการปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันก่อนที่ศาลมุกดาหาร แล้วก็บอกนะครับว่าทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยแม่เห็นแล้วเก่งมาก พอเก่งมากๆก็กังวลว่าไม่มีทนายความ เมื่อวานนี้ทนายความของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล แต่เป็นอีกคดีหนึ่งก็คือคดีบุกรุกป่าสงวน มาร่วมในพิธีบายศรีสู่ขวัญลุงพล อันนี้อีกมุมหนึ่งนะ โดยบอกว่า แนะนำให้ลุงพลช่วงนี้ว่าให้ระมัดระวัง เพราะว่า เงื่อนไขของศาลเนี่ยคืออะไร ห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน ห้ามไปข่มขู่คุกคามพยาน
ค่ะ
ถูกไหมอันนี้หลักๆเลย
ค่ะ ทนายสมเกียรติก็เลยแนะนำให้ลุงพลระมัดระวังตัวไม่ให้มีผู้ใดมาแสวงหาโอกาสสร้างพยานหลักฐานที่จะนำไปสู่การขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวลุงพล
อ๋อ
ซึ่งคุณสมเกียรติบอกว่าเดี๋ยวคงจะคุยให้คำปรึกษากับลุงพลก่อนอาจจะต้องไปแจ้งลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักกกตูมว่าลุงพลไม่ได้กระทำการใดๆอันเป็นการผิดเงื่อนไขตามที่ศาลกำหนด
แต่ตอนนี้เนี่ยดูนายชัยพลหรือลุงพลจะเชื่อมั่นทนายตั้มเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่คือคดีของน้องชมพู่เนี่ยทางลุงพลบอกว่าก็ต้องฟังทนายตั้มค่ะแล้วตอนนี้ทนายตั้มก็ยังไม่ได้ติดต่อมาว่าจะให้ทำอย่างไรก็รอดูไปก่อนส่วนที่ทนายสมเกียรติแนะนำว่าให้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานลุงพลบอกว่าคิดว่ายังไม่จำเป็นเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องวิตกกังวลจนเกินเหตุ
ขณะที่ในส่วนของคุณสาวิตรีวงศ์ศรีชาหรือแม่น้องชมพู่ซึ่งอย่างที่บอกไปตัดกลับไปเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เมื่อวานนี้แม่น้องชมพู่บอกว่ายังไง
บอกว่าที่มีข่าวว่าแม่เตรียมหาทนายมาสู้คดีนั้นตอนนี้คุณแม่มีทนายแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นทีมทนายความชุดใหม่ที่เพิ่งจะมีการแต่งตั้งมอบหมายคุณแม่บอกว่าจะเปิดตัวทนายความเร็วๆนี้ค่ะแล้วต่อไปนี้แม่จะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่แล้วจะให้ทนายความเป็นคนพูดแต่เพียงผู้เดียวเพื่อไม่ให้เสียรูปคดีถ้าแม่จะพูดแม่จะพูดเฉพาะเรื่องของครอบครัวการใช้ชีวิตประจำวันการค้าขายเสื้อผ้าเท่านั้น
อ๋อก็อาจจะคล้ายกันแล้วล่ะเพราะทางฝากฝั่งของลุงพลก็ดูเหมือนจะมีคนใกล้ชิดบอกในทำนองเดียวกันว่าคงต้องระมัดระวังที่จะพูดถึงเรื่องคดี
ค่ะ
เพราะมันมีเงื่อนไขของศาลอยู่อันนี้เท่าที่ฟังสัมภาษณ์วันก่อน
ค่ะ
ที่พอถามเรื่องอะไรยังไงแล้วก็มีคนบอกว่าอย่าพูดไม่พูดจำได้ใช่ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
ขณะที่มีประเด็นที่น่าสนใจย้อนกลับไปที่ทนายตั้มหลังจากแม่น้องชมพู่บอกนะฮะว่าโอ้ทนายเก่ง ทนายตั้มโพสต์ข้อความนะครับว่า
ขอบคุณที่ชมนะครับแต่พยานคนไหนที่พูดความจริงไม่จำเป็นต้องกลัวผมเลยผมถามยังไงก็ไม่แตกแต่ถ้ามีคนเตรียมให้โกหกผมรับรองความบันเทิงแน่นอน ลุงพลก็เหมือนกันถ้าทำผิดจริงต่อให้มี10สิทธาก็ช่วยอะไรไม่ได้
นี่ ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะฮะในแง่ของคดีความซึ่งทั้งหมดที่พูดพาดพิงอะไรกันยังไงเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเนื้อคดีแล้วล่ะตอนนี้ถ้าเราสังเกตดู แต่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อวานนี้ ทางด้านของพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนซึ่งอยู่ในคณะกรรมาธิการกัดกับไหมฮะเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ
กรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านกระบวนการยุติธรรมค่ะ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวเขียนข้อความแล้วก็ตั้งประเด็นหลังจากที่ทางฝั่งของลุงพล จะไปขอความเป็นธรรมต่อสสศิระเจนจาคะคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภา เพื่อให้ตรวจสอบพยานหลักฐานในการขออนุมัติหมายจับลุงพลอันนี้ตามที่เป็นข่าวก่อนหน้าและลุงพลก็กำลังจะเข้ามาถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่วันพรุ่งนี้ค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจโทอำนวยเนี่ยบอกนะครับตั้งประเด็นไว้ยังไง
ตั้งประเด็นว่าอาจคือการที่มีการนัดหมายไปแล้วเดี๋ยวทางตำรวจเอาพยานหลักฐานต่างๆเรื่องการขออนุมัติหมายจับลุงพลรวมไปถึงเรื่องในสำนวนเนี่ยเอาไปชี้แจงกับกรรมาธิการมันจะเป็นการเหมือนกับว่า เอาความลับที่อยู่ในสำนวนเนี่ยออกมาเผยแพร่หรือเปล่าคือเตือนในทำนองว่าระวังจะมีการเสียรู้ให้กับทนายของลุงพลมาล้วงความลับที่อยู่ในสำนวนนะคะ
ก็ประมาณว่า ถ้าคำร้องของทนายลุงพลถ้าเกิดเอาพยานหลักคือหมายถึงตำรวจเอาพยานหลักฐานไปชี้แจงกับกรรมาธิการ
ก็จะกลายเป็นการไปเปิดถ้วยไฮโลให้ทนายลุงพลแทง
แล้วก็ตั้งคำถามต่อไปว่า
แล้วความเป็นธรรมมันจะอยู่ตรงไหน คู่กรณีจะเสียความเป็นธรรมหรือไม่นี่ค่ะแล้วพนักงานสอบสวนรวมไปถึงตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วราชอาณาจักรเนี่ยถ้าเอาไปเปิดเผยอย่างนั้นจะมีความผิดฐานนำความลับในสำนวนไปเปิดเผยหรือไม่
ถ้ามีผู้ไปร้องเรียนเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในการตรวจค้นในการจับซึ่งเป็นหน้าที่ตำรวจอันนี้เนี่ย ก็เป็นประเด็นซึ่งก็ว่ากันไป
ค่ะ
คือความจริงทนายตั้มก็ไปร้องประเด็นเรื่องกรณีออกหมายจับ ที่ตำรวจไปยื่นกับศาลว่ามีพฤติกรรมหลบหนีหรือข่มขู่
ค่ะ
นะถูกไหมถ้าเราฟังจากข่าวนะ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือวันที่ไปสตช.
ค่ะ
ซึ่งทนายตั้มยืนยันว่าไปมอบตัว แต่ตำรวจมีการจับกุม
เป็นการจับกุมเกินความจำเป็นหรือไม่
พลตำรวจโทอำนวยก็บอกว่าถ้าประเด็นเรื่องกรณีปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในการจับเป็นหน้าที่ของตำรวจอันนี้เนี่ยก็ว่าไปแต่ ถ้าล่วงเลยไปถึงการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ให้เห็นความผิดหรือความบริสุทธิ์หรือเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษอันนี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่พนักงานสอบสวน จะมีใครมีสิทธิ์หรือเหมาะสมที่จะยื่นมือเข้าไปล้วงความลับในสำนวนการสอบสวนที่พนักงานสอบสวนหรือตำรวจรวบรวมเอาไว้ได้หรือไม่
เหมาะสมหรือไม่แล้วจะเกิดความเป็นธรรมกับคู่กรณีหรือไม่
แล้วก็บอกต่อไปว่าขอกระซิบบอกตรงนี้ว่าคดีนี้
ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวนนำพยานหลักฐานไปชี้แจงต่อกรรมาธิการต่อหน้าทนายความของลุงพลหรือไม่ก็ตาม มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานให้ทนายความในคดีอื่นๆใช้ช่องทางนี้ล้วงเอาความลับในสำนวนล้วงเอาพยานหลักฐานในสำนวนแล้วกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นจะอยู่กันยังไงต่อไป ผมคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคำถามสุดท้ายก็คือคิดได้ยังไงแล้วจะไปกันหรือเปล่า
อันนี้พูดถึงฝั่งตำรวจว่าจะไปกันหรือไม่ถึงขั้นที่จะเอาสำนวนการสอบสวนไป
ค่ะ
แต่ทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเมื่อวานนี้ บอกว่ายังไงเนี่ยน้องไบร์ท
บอกน่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยนะครับใครเขาจะเอาสำนวนสอบสวนไปให้คณะกรรมาธิการดูเพิ่งจะเห็นท่านเองเป็นคนเปิดประเด็นมาเรื่องนี้เขาจะมีการเรียกตำรวจมาสอบเกี่ยวกับการออกหมายจับและการจับที่ผมมองว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุไม่มีใครอยากรู้สำนวนการสอบสวนเลยเพราะถึงแม้ไม่ต้องเปิดก็เดาได้แล้วว่าพยานสอบมาหลายร้อยปากพอถึงศาลศาลรับรองตัดเหลือไม่ถึง30ปาก ส่วนเรื่องสำนวนเนี่ยถ้าผมอยากจะทราบจริงๆรอได้ครับตอนนี้กระบวนการพิจารณาในศาลเขาให้เปิดพยานหมดแล้วจะจู่โจมพยานแบบสมัยท่านยังรับราชการไม่ได้ตอนนี้กฎหมายอัปเดตไปเยอะแล้วครับรุ้นคดีนี้ให้ฟ้องให้ได้ก่อนถ้าถึงศาลจะมีวันนัดพร้อมสอบคำให้การและวันตรวจพยานหลักฐานครับพอถึงวันนั้นผมก็จะทราบหลักว่าสำนวนแน่นหนาหรือไม่มีอะไรในกอไผ่
คือถึงเวลาเนี่ยเมื่อศาลท่านนัดเนี่ยก่อนจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณา มันจะมีขั้นตอนของการเขาเรียกว่าตรวจพยานก่อนเขาเรียกว่านัดพร้อมเพื่อจะตรวจพยานหลักฐาน ทนายตั้มก็มองในมุมว่ารอวันนั้นก็ทันเพราะมันไม่ได้แปลว่านัดพร้อมเสร็จจะนัดสืบเลยมันไม่ใช่มันจะมีช่วงเวลาของมัน แต่นี่ก็เป็นประเด็นที่ต่อสู้กันในแง่ของข้อกฎหมายและก็รวมถึงเรื่องหลักฐานในคดีซึ่งก็น่าสนใจในมุมของข่าวสาร